วันนี้นะคะ ห้องเรียนออนไลน์ครูพูนทรัพย์นะคะ ในหัวข้อ Phonics for Kids มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกันใน อี พี ที่ สี่ นะคะ Short I Sound ก็คือตัว I วันนี้เราเรียนตัว I ซึ่งเสียงของมัน short sound ก็คือสระอินะคะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็มาดูกันก่อนนะคะ ก็อย่างเช่นคุณครูจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าในการฝึกผสมสระก็คือการ blending นะคะ ก็คือเราจะต้องเริ่มจากตัวไหนนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ก็อย่างเช่นคุณครูจะยกตัวอย่างคำว่า pin นะสีดำตัวนี้นะคะ ก็คือเสียงพยัญชนะต้นนะคะ ตัว I เป็นสีแดงคือเสียงสระ ตัว N สีน้ำเงินก็คือเสียงพยัญชนะท้าย หรือ final sounds นะคะ ทีนี้ในการผสมนั้นนะคะ เราจะเริ่มจาก step แรก step หนึ่ง ก็คือให้เริ่มจากตัวสีแดงนะคะ เอาตัวสีแดงมาผสมกับพยัญชนะท้ายนะคะ สีน้ำเงินก็จะเป็น inner in จากนั้นเอาตัวสีดำมาผสมนะคะ เราได้ in แล้ว ก็จะเป็น per in pin นะคะ ก็จะได้เป็นคำ pin นะคะ แปลว่าเข็มหมุดนะคะ อย่างนี้ทีนี้เราลองมาฝึกกันนะคะ ลองมาฝึกกันอาตัวแรก fish นะเราจะสะกดยังไงก็เริ่มจาก e sh each เราเอาตัวแดงมาก่อนนะคะ e sh each แล้วก็เอาตัวดำมาเป็น f each fish นะคะ แปลว่าปลานะคะ ทีนี้ในการฝึกสะกดเราก็จะฝึกประโยคไปด้วยนะคะ เราก็มาดูประโยคกันนะคะ fish ค่ะฝึกประโยค This is my fish นี่คือปลาของฉันนะคะคำต่อไป gift นะคะ ก็เริ่มจากตัวแดง e f if gift นะคะ มีตัวท้ายด้วยนะคะ if g if gift นะคะ gift แปลว่าของขวัญนะคะ อ่านประโยคนะคะ ประโยคของเราก็จะง่ายๆนะคะ This is my gift ค่ะนี่คือของขวัญของฉันนะคะคำต่อไปเลยค่ะ tip ก็เริ่มจาก e per ip t if Tip แปลว่าสินน้ำใจนะคะ ประโยคก็คือ This is my tip นี่คือสินน้ำใจของฉันนะคะอาคำต่อไปนะคะคำว่า big นะคะ ก็เริ่มจากตัวแดง e g ik b ik big แปลว่าใหญ่นะคะ ประโยคก็คือ my fish is big ปลาของฉันตัวใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะคำต่อมา sit เริ่มจากตัวแดง e t it s it sit แปลว่านั่งนะคะ ประโยค please sit here กรุณานั่งตรงนี้นะคะคำต่อไปเลยค่ะ hit ก็เริ่มจากตัว I นะคะ e t it h it hit แปลว่าตีนะคะ ประโยคมาค่ะ Please hit a cat กรุณาตีแมวนะคะคำต่อมาค่ะ เริ่มจากตัว I นะคะ E N in W in win แปลว่าชนะนะคะ ประโยคก็คือ Please win every day ขอให้ชนะทุกวันนะคะคำต่อมา E N in B in bin แปลว่าถังนะคะ ถังนี่มีหลายอย่างนะคะ ถ้าถังขยะก็จะเป็น garbage bin นะคะ ประโยค These are bins เหล่านี้คือถังขยะนะคะ นักเรียนสังเกตว่าบินตัวนี้เติม s เพราะว่ามันเป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ เหล่านี้คือถัง ต่อมา e n in p in pin pin แปลว่าเข็มหมุดนะคะ ประโยคก็จะเป็น These are pins เหล่านี้คือเข็มหมุดนะคะ ก็เป็นพหูพจน์เหมือนกันนะคะคำต่อมาค่ะอ่า Is is ตัวนี้ตัว s สองตัวแต่ออกเสียง s นะคะ ออกเสียง s is is k k ตัว k ออกเสียง k นะคะ k is kiss kiss แปลว่าจูบนะคะ ประโยคก็คือ please kiss me โปรดจูบฉันนะคะ ตัว me ตัวนี้แปลว่าฉันนะคะทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยคนะคะ ถ้าเป็นประธานของประโยคเราจะใช้คำว่า I นะคะ please kiss me โปรดจูบฉันนะคะ ต่อมา eek eek ตัว C กับตัว K ก็ออกเสียง k นะคะ เสียง k ตัวเดียวนะคะ C กับ K eek eek k eek kick นะคะ kick แปลว่าเตะนะคะ kick ประโยคก็คือ please kick a ball กรุณาเตะบอลนะคะ ต่อมาคำคำนี้เด็กๆคุ้นเคยค่ะ eek eek p eek pig pig ก็คือหมูใช่ไหมคะ หมู ประโยค these are pigs เหล่านี้คือหมูนะคะ ก็เป็นพหูพจน์หมูหลายตัวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สระอิง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปฝึกบ่อยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ตัวตัว O นะคะ ตัว O เป็นสระอค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย